สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ ใกล้สิ้นปีกันแล้วนะครับ หลายคนอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับการเคลียร์งานเพื่อเตรียมที่จะไปเที่ยวพักผ่อน หรืออาจจะนั่งคิดไม่ตกว่าปีหน้าจะเอายังไงต่อดี วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาดู 7 วิธีครับ ที่จะช่วยให้เราได้เปรียบคนอื่นถึง 99% ในการเริ่มต้นปีหน้า ซึ่งบอกเลยว่าไม่ยากครับ แต่ต้องลงมือทำจริงๆ วิธีที่ 1 จด 5 บทเรียนสำคัญจากปีนี้ หลายคนไม่ค่อยมีเวลาครับที่จะหันกลับไปมองว่าปีนี้เราเจออะไรมาบ้าง ผมอยากชวนให้ลองนั่งจิบกาแฟหอมๆ หรือชาอุ่นๆ แล้วตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้บ้าง มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราดีใจ หรือรู้สึกขอบคุณในปีนี้ สมมุติว่าใครที่กำลังทำงานประจำอาจจะนึกถึงเหตุการณ์ที่เราเจอหัวหน้าเปลี่ยนเป้าหมายกระทันหัน สุดท้ายแล้วจากเรื่องนี้เราได้ skill การปรับตัวยังไง หรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะเจอคู่แข่งใหม่ๆที่เปิดตัวแรง ก็ลองดูครับว่าเราได้ปรับกลยุทธ์ไปยังไงบ้าง ทำแค่ 5 ข้อพอนะครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะคุณจะได้เห็นภาพรวมว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้น แล้วนำเอาไปใช้ในปีหน้าได้เลย วิธีที่ 2 สร้างและแชร์คอนเทนต์ ช่วงสิ้นปีหลายคนชอบพักผ่อนครับหยุดสร้างผลงานไปพักใหญ่ แต่ถ้าอาชีพของเราคือการหาเงินหรือทำมาหากินจากการที่คนรู้จัก หรือคนติดตามเราบนโซเชียล เช่นคนขายของออนไลน์ ยูทูบเบอร์ นักเขียน หรือพอดแคสเตอร์ ผมแนะนำให้ลองทำคอนเทนต์ในช่วงนี้ครับอย่างต่อเนื่อง ทำไมถึงควรทำช่วงนี้ เพราะคนส่วนใหญ่หยุดโพสต์ หยุดแชร์ แต่คนอีกไม่น้อยก็อยู่บ้านครับ ไถมือถือวนไป เจอคอนเทนต์เราแน่นอนตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณทำธุรกิจขายเคสโทรศัพท์มือถือ ลองทำคลิปรีวิวเคสที่เหมาะสมกับการเที่ยวปลายปีครับ กันกระแทกได้ดีกันน้ำได้ ใครไปเที่ยวต่างจังหวัดต้องมี อะไรประมาณนี้ จะได้ไม่หายไปจากหน้าฟีดครับ วิธีที่ 3 ออกกำลังกายเหมือนเดือนปกติ พอเข้าสู่เดือนธันวาคม ปาร์ตี้มาเต็ม หลายคนก็งานมากขึ้นจนรู้สึกว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยเริ่มใหม่ แต่ถ้าเรายิ่งเหนื่อยยิ่งเครียด การออกกำลังกายนี่แหละครับ จะช่วยได้เยอะเพราะมันช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้น ไขมันไม่พอกสะสม เริ่มปีหน้าได้เปรียบกว่าคนที่หยุดไป 1 เดือนเต็มๆแน่นอนครับ ตัวอย่างนะครับ หากเราเดินได้วันละ 8,000 ถึง 19,000 ก็ดีครับ แต่ถ้าเวลาไม่อำนวยจริงๆ ก็พยายามเดินเร็วหลังอาหารสัก 20 นาทีก็ได้ครับ ให้ร่างกายยังได้ใช้พลังงานอยู่ ความสม่ำเสมอเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับ ที่จะช่วยให้เราได้เปรียบคนอื่นในระยะยาว วิธีที่ 4 อย่าปล่อยให้การโหมเต็มที่กลายเป็นเรื่องปกติสิ้นปีทีไรของกินอร่อยๆก็มีให้เลือกเยอะแยะ ทั้งขนม ช็อกโกแลต ไปจนถึงซีรีส์เรื่องโปรดใน Netflix แน่นอนว่าการได้กินได้ดูก็สนุกดีครับ แต่ถ้าเราเผลอโหมจนเต็มที่หรือทำอะไรมากจนเกินไป ช่วงนี้แหละครับที่เราจะอืดและแรงตกได้ง่ายๆ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่ากินขนมจนเกินอิ่ม ลองตั้งกฎกับตัวเองว่าพอแค่นี้หรืออีกแค่1ชิ้นพอนะ ไม่ต้องตัดขาดไปเลยครับ แต่ลองกำหนดขอบเขตเอาไว้บ้าง ถ้าเล่นเกมก็ลองตั้งเวลา เช่นเล่น 2 ชั่วโมงพอ แล้วค่อยไปทำกิจกรรมอื่น เพราะถ้ายาวจนเกินไปจะนอนดึก ตื่นสาย ร่างกายอ่อนเพลีย แล้วอาจต่อด้วยของกินหวานๆทั้งวัน จนพอปีหน้าเริ่มมาเราก็เหนื่อยล้าตั้งแต่วันแรกๆเลยครับ วิธีที่ 5 เลือก 3 หรือมากกว่านั้นสำหรับเป้าหมายสำคัญในชีวิต หลายคนใช้ชีวิตไปวันๆจนลืมตั้งคำถามว่าเราต้องการอะไรกันแน่ อยากชวนให้ก่อนปีใหม่ที่จะมาถึงลองกำหนดให้ได้นะครับว่า 1. โครงการหรือโปรเจกต์ไหนที่เราต้องทำให้สำเร็จ 2. สิ่งไหนที่เราอยากพัฒนาตัวเอง เช่นอยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากวิ่งฟูลมาราธอน 3. อยากเจอใคร หรืออยากอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน แนะนำให้จดออกมาเลยครับ สมมุติคุณทำงานในสายการตลาด แล้วอยากเก่งเรื่อง Public Speaking มากๆ เป้าหมายก็คือต้องได้ขึ้นพูดบนเวทีอย่างน้อย quarter ละ 1 ครั้งภายในปีหน้า พอเรามีเป้าชัดๆแล้ว สมองก็จะเริ่มหาวิธีให้เราไปถึงเป้าหมายได้เองครับ วิธีที่ 6 เชื่อมโยงและดูแลเครือข่ายของเรา สิ้นปีทีไรหลายคนขี้เกียจออกไปไหนครับ อยากอยู่บ้านดูซีรีส์ไปยาวๆอย่างเดียว แต่เทศกาลนี่แหละครับ เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะเชื่อมโยงกับคนรอบตัว ทั้งเพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ ลูกค้า หรือคนที่เราไม่ค่อยได้คุยด้วย โดยอาจจะส่งการ์ดปีใหม่เล็กๆ หรือส่งข้อความทาง LINE หรือ Direct Message ไปทักทายก็ได้ครับ สำหรับคนที่สนิทขึ้นมาสักหน่อยอาจจะชวนไปกินข้าวเพื่อพูดคุยกันสบายๆ ให้คำอวยพรปีใหม่แบบที่จริงใจกับคนรอบๆตัวดูครับ คำถามคือทำไมต้องทำ เพราะเครือข่ายของเราหรือ connection ของเรา ไม่ว่าจะเป็นส่วนการงานหรือชีวิตส่วนตัว เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆครับ เมื่อเราดูแลความสัมพันธ์ดีๆเอาไว้ พอถึงวันหนึ่งที่เราต้องการความช่วยเหลือ หรือเราอยากชวนใครมาร่วมโปรเจกต์ของเรา เราก็จะมีคนพร้อมที่จะ support ครับ วิธีที่ 7 ฝึกใจให้นิ่ง ในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจ ช่วงสิ้นปีแบบนี้หลายคนวุ่นวายกับงาน ครอบครัว ปาร์ตี้ ท่องเที่ยว จนลืมดูแลจิตใจของตัวเอง ผมอยากแนะนำให้ฝึกสติหรือสมาธิเล็กๆน้อยๆในทุกวันครับ เช่นอาจจะเป็นก่อนนอน 5 นาที หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็สังเกตลมหายใจในช่วงนั้น สมมุติเราเจอเหตุการณ์บ้านแตกในช่วงวันรวมญาติ ใครมีครอบครัวใหญ่ๆ อาจจะเข้าใจดีนะครับ มีปากเสียงกันบ้าง แต่ถ้าเราฝึกความนิ่งมาแล้ว เราก็จะไม่หลุดง่ายๆ ไม่ขึ้นเสียงกันง่ายๆ ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไวกว่าเดิม การฝึกแบบนี้เป็นทักษะครับที่ช่วยป้องกันการเบิร์นเอาท์ได้ และทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น พอปีใหม่เริ่มปุ๊บ เราก็จะพร้อมกว่าคนอื่นที่อารมณ์ยังขึ้นๆลงๆอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้นะครับ หวังว่า 7 วิธีเริ่มต้นปีหน้าให้ได้เปรียบแบบที่ 99% ของคนอื่นไม่มี จะช่วยจุดประกายไอเดียและให้แรงบันดาลใจได้ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นการสรุปบทเรียนของปีที่ผ่านมา การเปิดพื้นที่สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ การดูแลสุขภาพ การห้ามใจไม่ให้โหมกับอะไรมากจนเกินไป การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การสานสัมพันธ์กับคนรอบตัว และท้ายที่สุดคือการดูแลจิตใจของตัวเองให้สงบ สิ่งเหล่านี้อาจจะฟังดูเรียบง่ายครับ แต่ความเรียบง่ายนี่แหละครับ ที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านความวุ่นวายช่วงสิ้นปี และเปิดประตูต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่ได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ผมอยากให้ทุกคนลองเลือกสักข้อ 2 ข้อครับ ไปปรับใช้ก่อน แล้วค่อยๆต่อยอดไปข้ออื่นๆต่อไป หรือถ้าใครพร้อมลุยทั้งหมด 7 ข้อก็ยิ่งดีเลยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนำเอาไอเดียเหล่านี้ไปลงมือทำจริงๆ เพราะการลงมือทำนี่แหละครับ จะเป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริง ขอให้ทุกคนสนุกกับการเตรียมตัวส่งท้ายปี สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ